สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะฮะก็ทักทายยามเย็นนะฮะวันนี้ก็ฝนตกอีกแล้วนะฮะใครเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยฮะส่วนใครที่ยังไม่ได้ไปไหนนะฮะมาดูคลิปนี้กันก่อนนะต้องบอกว่าล่าสุดนะฮะน้องมาโพสต์ Instagram นะฮะเรียกได้ว่าโพสต์เองกับมืออีกแล้วนะฮะและแน่นอนว่าเมื่อไหร่ที่น้องมาโพสต์ Instagram เนี่ยก็จะทำให้โลก Twitter นะฮะสั่นสะเทือนไปด้วยเป็นของคู่กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะก็ต้องบอกว่าอันนี้เขาเรียกว่าเป็นรูปแบบ behind scene นะฮะเป็นเบื้องหลังเนาะก็ได้เห็นถึงความสวยของน้องนะฮะแบบ โฟร์ เค กันอีกแล้วนะต้องบอกว่ารูปเบื้องหลังนี่คือแบบมันเป็นอะไรที่ perfect นะฮะเพราะว่าเราจะได้เห็นมุมมองที่แตกต่างจากรูปที่ผ่านการ process ออกมาแล้วที่เขามาใช้งานจริงใช่ไหมล่ะแต่นี่ก็เป็นเบื้องหลังที่น้องเก็บมาฝาก ซึ่งก็มีแม้กระทั่งรูปที่น้องแบบว่าถ่ายเซลฟี่ด้วยตัวเองด้วยนะฮะทำให้ได้เห็นแบบว่าอันนี้ถ้าน้องถ่ายเซลฟี่ใช่ไหมน้องต้องใช้กล้องหน้านะฮะแล้วเมื่อไหร่ถ้าใช้กล้องหน้าเนี่ยแหมต้องบอกเลยว่าคือไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์รุ่นอะไรหรือว่าจะแพงสักขนาดไหนนะฮะกล้องหน้ามันก็คุณภาพอาจจะสู้กล้องหลังไม่ได้ถูกต้องไหมแต่ขนาดคุณภาพของกล้องหน้าที่ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะฮะโอ้โห น้องเนี่ยยังสวยทะลุกล้องเลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่าสวยกันแบบว่าไม่ต้องสนใจคุณภาพของอ่าคุณภาพเมกะพิกเซลของกล้องกันเลยทีเดียวนะฮะแหมสวยแบบคมชัดแบบนี้นะฮะเห็นถึงผิวพรรณที่แบบว่าโอ้โหเปล่งปลั่งแล้วก็ดีงามมากมายนะฮะลุคนี้ก็เป็นอีกลุคนะฮะที่แฟนๆบอกว่าชอบมากๆนะฮะแหมเราแอดเชื่อเลยว่าพอยิ่งได้มาเห็นเบื้องหลังแบบนี้นะฮะต้องยิ่งชอบมากกว่าเดิมแน่นอนนะฮะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณน้องไว้ตรงณที่นี้ด้วยนะที่แหมอุตส่าห์เอารูปมาลงให้พวกเราได้ดูกันนะฮะอ่ะแอดคลิปแอบกระซิบมาว่าหน้าผากน้องสวยมากนะฮะแหม
ตอนนี้คอมเมนต์รัวมากว่าหน้าผากหลวยมาก
เออก็ต้องบอกว่าแหมหน้าม้ากระจายทีไรเป็นเรื่องเป็นราวทุกทีนะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าน้องเป็นคนที่จะทำผมทรงไหนก็ได้แล้วตอนนี้ถูกต้องไหมแอดคลิปคือจะผมสั้นผมยาวผมสีผมดำเนี่ยโอ้ยลงตัวไปหมดนะฮะสวยไปหมดเลยก็ต้องบอกว่าเป็นมาดนางแบบลุคนางแบบอะไรแบบนี้แล้วนะฮะเป็นทั้งแม่ค้าเป็นทั้งนางแบบนะฮะแล้วไหนจะต้องเป็นนักร้องกันอีกนะฮะเรียกได้ว่าแหมเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะฮะก็แน่นอนฮะถ้าน้องมาลงรูปแบบนี้นะฮะอย่าลืมเข้าไปกดหัวใจให้กับน้องด้วยนะฮะใน Instagram ของน้องเนาะแล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์แบบน่ารักน่ารักนะฮะจะได้เป็นกำลังใจให้น้องเก็บภาพมาฝากกันแบบนี้อีกนะ
เพราะว่าตอนนี้ ไอ จี น้องมีปัญหาด้วยไงเมื่อที่เมื่อสองวันก่อนผู้ติดตามลดเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือเป็นโอกาสดีเลยน้องโพสต์ปุ๊บเราก็รีบคลิกไลค์แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเลย
ใช่อย่าพยายามคอมเมนต์แบบสติกเกอร์ซ้ำๆอะไรแบบนี้นะฮะบางทีมันก็จับเหมือนระบบมันมันรวนๆนะฮะ ไอ จี มันไม่ค่อยชัวร์เนาะ ไอ จี น้องจะได้กลับมาเป็นปกติโดยไวนะฮะอ่ะคลิปนี้เราเจอกันประมาณนี้ฮะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในส่วนของคลิปถัดไปฮะเห็นน้องลงรูปก็อดไม่ได้ที่จะเก็บมาฝากกันเอามาวีดด้วยเอามาวีดเอามาวีดเอามาวีดด้วยกันนะฮะอ่ะ
คืนนี้ คืนนี้คืนนี้
แอดกิฟบอกว่าคืนนี้นะฮะรอเลยกับโปสเตอร์นะฮะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ